มาแล้ว วิยืนข้างๆ ใครวะน่ะ ยืนเยอะแยะหมด อยู่ฝั่งมนุษย์นะ เก็บก่อนเลย เร่ง speed ได้มาหนึ่ง อะไรวะ ปลอมตัวเป็นคนเดินถนน เยอะๆ เอาเยอะๆ เอาเยอะๆ อย่าพึ่งมาแย่ง โอ้โห กับดัก โอ้โห ยืนชุมนุมอะไรกัน เราไปกันดีกว่า เฮ้ย เป้าหมายอยู่ใกล้ๆ มันขึ้นว่าเป้าหมายหรือบั๊กวะ บั๊กแน่เลย บั๊กจอ ดูใน minimap ดีๆนะคะทุกคน ดูใน minimap ดีๆนะ เราอาจจะวางกับดักก่อนละกันเพื่อความปลอดภัย เราจะได้รู้ว่าเราต้องวิ่งมาทางไหน นะ เกมนี้จะต้องเป็นมนุษย์ที่อยู่รอดใน <laughs> ว้า มาแล้ว วิ่งกันแล้วรุจิ โอ้โห ตรงนู้นเดือดมาก เราไปตรงซอกนู้น ซอกนู้น ไม่เขาเห็น เขาเห็น เขาเห็น กลับมากลับมากลับมา มาสิ มาสิ กับดักตรงนี้เพียบ บอกเลย กับดักตรงนี้เพียบ ไม่อยู่แล้วเนาะ ไม่อยู่ ไม่อยู่ โอเค มันไปแล้วค่ะทุกคน เราเก็บแล้วทีเนี้ย งานของเรา ขอดีๆ อันนี้แหละที่ต้องการ อันนี้แหละที่ต้องการ ปลอมตัวเผาเลือดนะ เก็บอีก เก็บอีก ขออีก ปลอมตัวเป็นเผาเลือดเพิ่มบอกเพิ่ม เลือก เลือก เอาปลอมตัวอีก ปลอมตัวเป็นเผาเลือด โอ้โห อันนี้ยาวและได้มา3อันแล้วทุกคน ยาว บอกเลยว่ายาว โอ้โห เพียบเลย เสบียงตรงนี้เพียบ เพียบ บอกเลยว่าเพียบ เอ๊ะ คนนี้ เราตีได้ มายืนทำอะไรเนี่ย อย่าตีเรานะเอ้ย มันบิง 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 อะไรอ่ะ เราฆ่าเขาได้เหรอ เราฆ่าเขาได้ปะ เก็บก่อนแล้วกัน โยนขว้างจาน โอ้ นี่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 
โอ๊ย
speed ไปแล้วจ้า โอ้โห ข้างหลังเพียบ ข้างหลังเพียบ เราปลอมตัวเป็นคน ปลอมตัวเป็นทหารข้างทางค่ะ <laughs> เฮ้ย ไม่รู้ ไม่รู้ <laughs> โอ้ย ต้นไม้บัง เฮ้ย มีคนสงสัย มีคนสงสัย มีคนสงสัยวิ่งผ่านไปแล้ว โอ้โห เพียบ บอกเลยว่าเพียบ อีก 14 วิเท่านั้น ไป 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 ไปกันให้หมด วินาทีเราน้อยลง แปลงร่างเผาเลือดก่อน เราเป็นพวกเดียวกัน เราเป็นพวกเดียวกันนะ แต่เราขอเก็บกล่องก่อนนะ <laughs> เก็บกล่องของมนุษย์ก่อนนะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เก็บได้อีกเหรอ เอา บั๊กปะเนี่ย หรือมี2กล่อง โอ้ย โยนขว้างจานอีกแล้ว มนุษย์ ไม่ต้องกลัวเรา เราเป็นพวกเดียวกัน นี่ งงละสิ ทำไมแวมไพร์เก็บกล่องมนุษย์ได้ กับดักอีกแล้ว ไม่เอา โห แต่ก็มีให้เก็บเพียบแล้ว ตรงนี้มันที่ของเราจริงๆว่ะ ไม่มีใครอยู่เลยนะ มีคนนึงอยู่ ใครก็ไม่รู้ โอ้ย ปลอมตัวเป็นคนเดินถนน อันนี้ดีมาก เร่ง speed อีก โห เร่ง speed ที่มี13อันอะ ไม่มีใครวิ่งตามยี่ทันแน่นอน เดี๋ยวยี่รอกันนะคะ ยี่รอ แวมไพร์มาปุ๊บ เราจะกดทันที เราจะกดปลอมตัวเป็นคนเดินถนนทันที โอ้ย เมื่อไหร่จะมาโว้ย อย่างนี้นี่สบายเลยเนี่ย เหลืออีก40กว่าวิ อุ้ย มา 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 ฮ่า เป็นนักบวช เนียน ไม่รู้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 หรอกไม่รู้หรอกยี่ว่ายินเนียนมากบอกเลยเอ้ยอย่ามายืนใกล้ๆ <laughs> เรากำลังจะชนะ เหลือมนุษย์อีก2คนค่ะ ใครอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าเราเฮ้ยเฮ้ยมันสุ่มตีมันสุ่มตีมันสุ่มตีอะอย่าตีอย่าตีจะหมดเวลาแล้วยี่ลองหนลองหน <laughs> ว้าวเฮ้ยยี่ฆ่าเผาเลือดได้1คนด้วยอะฆ่าใครวะตอนไหนวะน่ะเริ่มต้นแบบอุ้ยได้ speed ก่อนเลย กับดักเมื่อกี้โอเคเก็บคนละกล่อง อย่ามาแย่งเรานะได้ระเบิดหุยรอบนี้ไม่ได้อะไรที่มันแบบเอาตัวรอดเลยอะมีแต่โจมตีดูดิ ได้อะไรมาก็ไม่รู้ ไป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 พวกเราไปไปไปเป็นหมู่คณะวิ่งเป็นหมู่คณะเลย อยู่กับมังกรนะคะแล้วก็อนาวรแล้วก็กระปิกปุ๊กกระปุกปิก รักตาตากันตะปะกุ๊กกุ๊กปิกกิ๊กกระลักเต้ครับผม แวมไพร์เริ่มออกล่าแล้วนะคะยี่วางกับดักไว้ก่อนเลย ดักทางนี้เขาเรียกว่าดักทางหรือวางเพื่อนวางกันเยอะๆเดี๋ยวเราช่วยวางตรงไหนดีวะโหพื้นที่เต็มไปหมดเหยียบตรงนี้มีตายแน่นอนบอกเลยเจ้าแวมไพร์ เหยียบตรงนี้มีตายแน่นอนโหของเราทั้งนั้นเลยนะเนี่ย โอ้ เห็นชัดขึ้นพะนะ อุ้ยแปลงร่างเป็นแวมไพร์พูดไม่ชัดแปลงร่างเป็นเผ่าเลือดโอ้แย่งกัน เก็บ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  แวมไพร์ไม่มานะโหกับดัก ไม่เอาไม่เอา อยากได้แปลงร่างอ่ะ อุ้ยอุ้ยนกนกไม่ใช่นกเฮ้ยมันมาแล้วลูกหมูลูกหมูลูกหมูไล่ตีโดนลูกหมูไล่ตี มาแล้วเราเป็นพวกเดียวกัน นี่นี่นี่เนียนเนียนเนียนไอ้พวกที่แปลงร่างเนี่ยเนียนรู้นะรู้นะว่าเนียน อะโถเอ้ยอุ้ยยี่ได้เร่ง speed เยอะเลยอะ เยอะมากเลยแต่ยี่อยากได้แปลงร่าง ขว้างจานวะเอาขว้างจานมาอย่างน้อยก็ ดีกว่าไม่มีอะไรเลยอยากได้แปลงร่างเป็นคนเดินถนนมากเลยอะศัตรูเราเพียบเลย ยี่ไปก่อนละตรงนี้ไม่ปลอดภัยเลยไปแล้วนะวิ่งไปก่อนนะ เฮ้ยตีไอ้ของจริงอันนี้ของจริงสตันสตัน เอ้ยเราตีสู้มันสู้ไม่เลย <laughs> ไม่ไหวไปกันนะกับดักอยู่นี่กับดักอยู่นี่เรารอดแล้วเหรอรอดยัง แอบแอบแอบเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้เราเนียนเหรอเฮ้ยมาแล้วไปก่อนนะโอ้ยโอ้โห damage แล้วนะ แป๊บเดียวครึ่งหลอดแล้วอะไปโอ้ข้างหน้าก็มีข้างหน้าข้างหลังโอ้โห speed โอ้โหวิ่งมาด้วยแกมันใจร้ายมากเต้น speed รัวๆโอ้ตามหลังมาติดๆเลยโอ้โหข้างหน้าไม่นะไปแล้วนะโอ้โหข้างหลังโอ้โหหน้าหลังหน้าหลังใกล้อยู่ไหมโอ้โหเหลือ3คนโอ้โหวิ่งมาเจออีกวิ่งโอ้โหตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้โหเงยหน้าเลยถึงกับเงย ไหนโอ้โหมนุษย์เหลืออีกแค่2คนเองเราเป็นครึ่งโลหิตคนนี้หรือเปล่าเนี่ยโอ้จบแล้วโอ้มังกร อันนี้กิจกรรมล่าสมบัติห้องใต้ดิน กิจกรรมนี้นะคะเราจะเป็นกอบบินล่าสมบัติซึ่งเราจะต้องไปเก็บหีบนะคะโดยที่ไม่ให้องครักษ์เนี่ยพวกเนี้ย มันเห็นเรานะ ซึ่งมันจะมีเซ็นเซอร์สีแดงอยู่ที่พื้น ถ้าเกิดเราวิ่งผ่านเราจะโดนตะปบเหมือนไอ้คนนั้นนะคะ ซึ่งเราไปเก็บหีบระดับสูง เราต้อง sneak ค่ะทุกคน ต้องเงียบ เฮ้ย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 อย่านะ อย่านะ อย่านะ skill ไปหนึ่งที ยังเก็บอยู่ ยังเก็บอยู่ โดนตะปบไปดิ เออ ตีใส่เรา <laughs> โอ้โห ข่วนใหญ่เลย ก็ skill ใส่เรานะคะ อย่า ล่องหน หุย ดีนะกดทัน นี่ไงศพ เป็นไงล่ะ อย่ามาหือรือกับเรา ไปก่อนนะจ๊บ <laughs> ใครวิ่งมา โอ้โห ใครมันลากมาวะ เก็บหีบ ที่ใกล้ที่สุดคือที่ที่ โอ้โห ทำไมมันวิ่งกันวะ ใครมันลากวะ ชิดขอบ อุ้ย ตรงนี้เก็บได้ เก็บก่อน อุ้ย มัน skill ใส่ละ โอ้โห เห็นไหม แก skill ใส่ใคร แกก็ตายไปด้วยนั่นแหละ โห ไปไม่ถึงตรงกลางสักที ตรงกลางมีให้เก็บเพียบเลยนะ โอ้ย อันตรายเหลือเกินตรงเส้นนี้ นู่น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  ตรงนู้นเพียบเลย นานาข้างหน้าเราก็มี แต่มันยืนเฝ้าอยู่อ่ะ โอเค สบายละ อย่างงี้ สบายเลย นู่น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  โอ้ย แต่ตรงนี้ตะปบ โอ้โห ฟาด ดีนะเราล่องหนทัน ข่วนหน้าทีเดียวตายเลยนะ นู่นนู่นนู่นตรงนู้น รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองว่ะ เนี่ย อันนั้น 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 มันจะหันไปทางไหนวะ ไอ้ตัวนี้ จะหันไปทางไหนวะ มันหันมาทางเราแน่เลย นั่นไง นั่นไง เดินอ้อม เดินอ้อม โอ้ย ดีนะที่ยังไม่เก็บ เอ้ย อันนี้เก็บได้ เก็บก่อน อย่านะ อย่าเชียว แบ่งๆกัน แบ่งๆกัน โห ตรงนี้เสี่ยง เสี่ยงแค่ไหน รอเลย โอเค ดีนะที่หันไปอีกทางหนึ่ง เหลืออีกกล่องเดียว กล่องสุดท้ายแล้ว อุ้ยนี่ไง เกิดตรงนี้พอดี โอ้โห easy easy มากเกมนี้ เรียบร้อย โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบว่าเล่นกิจกรรมสั้นๆให้ตัดมาให้ดูกันเล่นๆเพลินๆนะ ซึ่ง2กิจกรรมนี้เป็น2กิจกรรมที่ยี่รู้สึกว่ายี่ชอบมากสุดนะ เพราะว่ามันเหมือนไว้ให้เล่นคลายเครียดอะ เล่นแบบเล่นหยุมหยิม มันเล่นทำไมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> แข่งแปลงร่างเป็นแวมไพร์นู่นนี่นั่นนะ โอเค วันนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub กดนู่นกดนี่กดนั่นกดไปเลยกดจะกดอะไรก็กดไปเถอะนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามจนจบคลิปนะคะ